สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องเมษานะครับมาที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้น้องเมษาก็ป่วยนะครับเป็นไข้นะครับไม่รู้ไข้เลือดออกหรือเปล่าตอนนี้ไข้เลือดออกกำลังระบาดนะครับ นี่ครับก็ยืนรอนะครับยืนรอยื่นบัตรคิวนะครับหมอก็สอบถามประวัตินะครับ นี่ครับจับมือป๊าไว้แน่นเลย ไหนบอกว่าไม่กลัวไงไม่กลัวหมอไงน้องเมษานี่ครับ คุณหมอก็ให้ไปตึกอีกตึกหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เดินมาแล้วกับคุณแม่นะครับนี่ครับก็มานั่งรอนะครับสอบประวัติบอกไม่กลัวเข็มไม่กลัวเข็มนะครับนี่ครับเริ่มกลัวแล้วครับดูจากสีหน้าใช่ไหมล่ะ นี่ครับก็มาสอบประวัติอีกหนึ่งโต๊ะนะครับโต๊ะสุดท้ายแล้วครับที่จะสอบประวัตินี่ครับนั่งรอกับคุณแม่เลยนี่ครับ เริ่มดึงแขนคุณแม่แล้วครับว่าอยากกลับบ้านนะเริ่มกลัวเข็มแล้ว นี่ครับเริ่มงอแงแล้วครับคนเก่งนี่ครับมานั่งรอแล้วครับนั่งรอเข็มแล้วเพื่อนๆนั่นครับเรียบร้อยครับโดนเข็มแล้วครับร้องไห้เลยครับคนเก่งคนเก่งของป๊าป๊าร้องไห้ไปแล้วนะครับนี่ครับเจาะเลือดเสร็จแล้วก็นั่งรอรับยานะครับที่ห้องจ่ายยานะครับนี่ ห้องจ่ายยานะครับ รับยาเสร็จครับขึ้นรถครับดื่มน้ำเยอะๆคุณหมอบอกอย่าลืมกด Subscribe นะครับช่องน้องเมษา พรุ่งนี้มาหาหมออีก1วันนะครับขอบคุณครับ